สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ มื้อนี้ก็สิได้ควบแน่นกิ่งมะนาว กิ่งใหญ่ครับ นี่ก็สิใช้ถุงพลาสติกขนาดหกคูณเก้าครับ ก็สิได้เอาขุยมะพร้าวเนี่ยแหละยัดใส่ถุงครับ ขุยมะพร้าวนี่ก็แช่น้ำไว้หนึ่งคืนได้เด้อครับเด้อ ก็สิยัดขุยมะพร้าวใส่ สิควบแน่น มะนาวกิ่งใหญ่ ตามครูบาอาจารย์เพิ่นลงไว้ใน YouTube พอเบิ่ง YouTube แล้วก็เห็นเพิ่นเฮ็ด ก็สิขอทำตามผู้เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ที่เฮ็ดก่อน เพิ่นว่าการควบแน่นมะนาวกิ่งใหญ่นี่ มันเป็นผลตอบรับที่ดีสำหรับสิเฮ็ดในเชิงพาณิชย์ ก็คือว่าไปหากิ่งมะนาวมา กิ่งยาวประมาณ แปดสิบเซนนี่ก็เอามาหลายๆเลยครับ เอาใส่ตะกร้ามาหลายๆเลย ถ้าสิเฮ็ดแบบเชิงพาณิชย์ ถ้าเรามีสวนมะนาวอยู่แล้ว มันเหมาะครับสำหรับสิเฮ็ดไปขาย ก็คือว่าเอามาควบแน่นหลายๆแล้วก็พอมันออกรากแล้วก็เอามาลงใส่ถุงเพาะชำแล้วก็จำหน่ายได้เลย พัฒนาการเรื่องเกษตร คุมื้อนี้ถ้าไผบ่เบิ่งบ่หยังบ่เรียนรู้มันก็สิอยู่กับที่ครับ ก็คือตอนก็ได้แต่ตอนนั่นแหละครับ อันตัวนี้เพิ่นไปไกลแล้วครับ อาจารย์ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อน ก็ขอขอบคุณ ผู้เพิ่นบ่หวงความรู้ แต่บัดนี้ผมสินอกตำราเพิ่นแหน่จักหน่อยเด้อครับ ขอโทษเด้อครับเด้อ ถ้าหากว่ามันเกิดการผิดพลาดหรือว่าบ่บ่เป็นผลสำเร็จในตัวนี้ก็คือเป็นแค่การศึกษา มีอยู่หลายคลิปครับเพิ่นปักชำกิ่งมะม่วงแบบควบแน่น แต่เพิ่นก็เอากิ่งน้อยๆมาครับ กิ่งสั้นๆแค่คืบนี่นะครับ มาปักมาซำ มาเสียบใส่ตุใส่กล้วยสุกบ่ ใส่ว่านจระเข้ หรือบางคนก็เอาหอมแดง มาผ่าแล้วก็มาทาทา แล้วเพิ่นก็เอาปักซำ ถ่ายทำมาลง YouTube ผมก็เบิ่งอยู่แต่หากบ่ได้เฮ็ดตามเพิ่นนะ ผมก็สิเอานี่ล่ะ มาลอกเลียนแบบการปักชำ ควบแน่นกิ่งมะนาว ผมก็เลยเอามาแจมๆจักหน่อยครับ ย่างไปเอาตัดเอากิ่งมะนาว เห็นกิ่งมะม่วงก็เลยตัดเอากิ่งมะม่วงนี่มา เฮ็ดแบบอาจารย์เพิ่นเฮ็ด ควบแน่นกิ่งมะนาวหั่นล่ะครับ ผม ก็สิเอากอกลงใส่ถุง เอาปักลงใส่ถุงนี่ล่ะครับ ไอ้เสียบกิ่งมะม่วง ควบแน่นกิ่งมะม่วงกิ่งใหญ่นี่ก็ ยังบ่ทันเห็นไปเฮ็ดดอกครับ ผมก็สิลองเบิ่งนี่ล่ะครับ ตาม ไอ้ความอยากเรียนรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นนี่ล่ะครับ นี่คือการเลียนแบบ ควบแน่น มะนาวเด้อครับเด้อ ยังบ่ทันเห็นไปเฮ็ดดอกครับแบบนี้ อีก จักสองเดือนก็สิรู้ดอกครับว่าเป็นหรือบ่เป็น บัดนี้ผมกล่าวถึงอันนั้นนะครับ ครูบาอาจารย์ ที่เพิ่นควบแน่นมะนาวกิ่งใหญ่ที่เพิ่นเอามาออกใน YouTube นี่ สำหรับผมนี่ ขอยอมรับว่าเพิ่นเก่งแล้ว ผมก็ สิเสนอตัวแค่ว่าผมเป็นลูกศิษย์ เรียนตามเพิ่น ผู้ใด สนใจคลิป ควบแน่นมะนาวกิ่งใหญ่นี่ก็เสิร์ชเข้าไปเบิ่งครับ ถ้าเห็นแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นผู้เฮ็ดก่อนเด้อครับเด้อ เพิ่นบ่ต้องการหยังดอกครับ ต้องการแค่กำลังใจและก็ว่ามีผู้ติดตาม และก็คอมเมนต์เข้าไปให้เพิ่นนำครับ ขอบคุณเพิ่นนำเด้อครับเด้อ สำหรับเพิ่นผู้เฮ็ดมาก่อน สำหรับผมนี่คือผู้ตามครับ นี่คือการปักชำมะม่วงแบบควบแน่น กะสิมัดนี่ล่ะ ให้ขุยมะพร้าวมันเข้าไปแนบสนิทติดกับกิ่งพู้นล่ะครับ เพื่อมันจะได้ออกรากออกหยัง มันจะออกรากอยู่บ่กิ่งมะม่วงนี่ กับผมก็ยังให้คำตอบบ่ได้ อีกสองเดือนพู้นล่ะครับ นี่ก็เข้าเรื่องละครับ ว่าการควบแน่นมะนาวกิ่งใหญ่ สำหรับผู้เพิ่นเป็นอาจารย์ เพิ่นแนะนำไว้ว่า ใช้กิ่งประมาณ แปดสิบเซน หรือเก้าสิบเซน เฮ็ดแบบนี้มันเป็นแบบว่าเฮ็ดเชิงพาณิชย์ ก็เข้าไปในป่ามะนาวแล้วก็ตัดมาเลยครับ ยอดตรงๆนะครับ ยอดแปดสิบเซนน่ะตัดมา ใส่ตะกร้ามาเลย แล้วก็มาปักชำแบบนี้ มันเป็นการสะดวกสบายสำหรับว่า ผู้ที่สิเฮ็ด ไปขายครับ ขายต้นกล้า ขายกิ่งตอนนะครับ บ่จำเป็นต้องไปตอนนะครับ คุมื้อนี้พัฒนามาไกลแล้ว มาถึงชำควบแน่น คลิปนี้ผมขอออกตัวเด้อครับ ว่าการทำงานของผมหรือว่าลงคลิปคลิปนี้นี่บ่แม่นว่าเป็นการสอนนะครับ ผมก็คือว่าเป็นการเรียนรู้ ตามหลังเพิ่น ถุงที่เหมาะสมกับกิ่งใหญ่นี่มันควรสิเป็นถุง หกคูณสิบเอ็ดครับ มันจั่งสิมัดง่ายเฮ็ดง่าย อันนี้หกคูณเก้าครับ ถุงร่อนถุงแกงถุงเขาใส่แกงร่อนนั่นล่ะครับ เสียบลงไปลึก สามนิ้วครับ มัดให้แน่นเด้อครับเด้อ อย่าให้มันคายความชื้นได้ พอมัดปากถุงแล้วก็มามัดกลางถุง ให้ขุยมะพร้าวกับกิ่งมะนาวน่ะ มันอัดแน่น แน่นติดกันพู้นล่ะครับ
วันนี้ก็จะได้เอาลงไปเก็บไว้
พอนี่ล่ะก็สิเอาใส่
สิบ่ได้ใส่ถุงเด้อครับเด้อ
ผมสิใส่ถังครับ สิใส่ถัง
ใส่ถังครับ อ้าวเอาถังขึ้นมาเลย
น่ะ ผมสิควบแน่นใส่ถังนี่แหละครับ ผมก็สิหย่อนลงไป แต่มันก็สิเลยถังขึ้นมา ตอนหลังผมก็สิตัดเพียงปากถังหั่นล่ะ ถังยกมาตอนนี้บ่มีน้ำครับ แล้วก็ต้องเอาน้ำใส่จักหน่อยครับ เอาน้ำใส่พอเลียก้นถังหั่นล่ะครับ เอ๊ะ คำว่าเลียเนี่ยมันหมายความว่าแนวใด ก็คือว่าเอาน้ำใส่จักหน่อยหนึ่ง ขันหนึ่ง สองขันเนี่ยล่ะครับ อ่า ผมก็สิใส่ลงไปมีกิ่งมะม่วง กิ่งมะนาว แล้วก็สิไปตัดให้มันเพียงปากถัง แล้วก็สิเอาถุงพลาสติกสวมครับ ตื่นเช้ามาก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวมัน ถ้าหากว่าใบมันร่วงก็คือว่าใช้บ่ได้ นี่คือตากล้องครับ ตากล้องนี่ใช้งานได้หลายอย่างครับ ยกถังมา เอาปล่อยน้ำประปาใส่ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ล่ะครับ ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามชมคลิปนี่มาแต่ต้นจนจบ และก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ ที่ผมได้เรียนวิชาจากท่าน อีกสองเดือนผมสิเอาคลิปนี้ลงอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับเด้อ ผมก็สิมาเบิ่งมันอยู่นี่ล่ะว่าใบมันร่วงหรือใบบ่แห้งใบมันหยังบ่ ขอขอบคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ที่ติดตาม เบิ่งติดตามชมช่องพ่อเวียงขอขอบคุณ ทุกทุกคนครับ ขอบคุณครับผม